จังหวัดเชียงใหม่คว้าอันดับหนึ่งเมืองปลอดภัยที่สุดในอาเซียน ประจำปี สองพันยี่สิบห้า เป็นข้อความข้อมูลมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศนะคะ นัมบิโอ เป็นเว็บไซต์สัญชาติเซอร์เบียค่ะ เป็นเว็บที่รวบรวมข้อมูลราคาอสังหาริมทรัพย์ คุณภาพชีวิต เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเปรียบเทียบข้อมูลเกี่ยวกับค่าครองชีพ ระหว่างประเทศและเมืองต่างๆ ได้มีการจัดอันดับเป็นอันดับหัวข้อเมืองที่ปลอดภัยที่สุดในอาเซียน ในภูมิภาคอาเซียนนะคะ ประจำปี สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลเขาวัดจากอะไร วัดจากการรับรู้โดยทั่วไปเกี่ยวกับระดับอาชญากรรม ความรู้สึกปลอดภัย ทั้งช่วงเวลากลางวัน ทั้งช่วงเวลากลางคืน ความกังวลเกี่ยวกับอาชญากรรมเฉพาะด้าน เช่นชิงทรัพย์ ลักทรัพย์ ทำร้ายร่างกาย รวมไปถึงการถูกคุกคามในที่สาธารณะ ล้วนแล้วแต่เป็นปัจจัยว่าเอามาดูซิ แต่ละเมืองในภูมิภาคอาเซียนเมืองไหนน่าจะปลอดภัยที่สุดจากปัจจัยที่ว่า สิบ อันดับแรก อันดับหนึ่ง เมืองปลอดภัยที่สุดในอาเซียน เชียงใหม่ค่ะ เชียงใหม่ได้ไป เจ็ดสิบแปดจุดสอง คะแนน อันดับสองเป็นสิงคโปร์ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่ คะแนน อันดับสาม ดาวาวฟิลิปปินส์ เจ็ดสิบเอ็ดจุดหก คะแนน อันดับสี่ ปีนังมาเลเซีย หกสิบเก้าจุดเจ็ด คะแนน อันดับห้า ฮานอยเวียดนาม หกสิบห้าจุดเก้า คะแนน อันดับหก มากาตีฟิลิปปินส์ หกสิบเอ็ดจุดห้า คะแนน อันดับเจ็ด แบงคอก กรุงเทพประเทศไทย ได้ไป หกสิบจุดเจ็ด คะแนน อันดับแปด อิโลอิโลฟิลิปปินส์ ห้าสิบเก้าจุดสาม คะแนน อันดับเก้า พัทยาประเทศไทยค่ะ ห้าสิบสามจุดเก้า คะแนน แล้วก็อันดับสิบ ยะโฮบารูมาเลเซีย ห้าสิบเอ็ดจุดสาม คะแนน ในท็อป สิบ นะ เมืองจังหวัดของไทยติด สาม อันดับเชียงใหม่อันดับหนึ่ง กรุงเทพอันดับเจ็ด พัทยาอันดับเก้า เมืองปลอดภัยที่สุดในอาเซียน ย้ำมาจากนัมบีโอ เว็บไซต์สัญชาติเซอร์เบีย ที่มีการรวบรวมในส่วนนี้กันขึ้นมาค่ะ